ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาบอกครับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับค่ำๆบรรยากาศค่ำๆครับมื้อนี้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่ปลาย่างครับปลาย่างปลาดุกครับ เห็ดกระด้างนะครับพี่น้อง ปลาด้างนี่นะครับแล้วนี่ก็ พริกแกง พริกแกงตำนะครับ ตำข้าวจำหยาบครับพริกแห้งไม่ใช่พริกแห้งหอมแต่ไข่ครับตำข้าวจำหยาบมันเอาแกงแบบนี้นะครับพี่น้อง แกง เตาล้าวเขานะครับ น้ำปลาร้าเดี๋ยว มาติดตามกันนะครับ นะครับตั้งน้ำเดือดๆแล้วนะครับใส่เลยพริกแกงครับตำไว้ครับ ไม่ต้องใส่เผ็ดก็ได้ แต่พริกไม่ได้ใส่หลายหรอกครับ ใส่ไปจักหน่อยให้มันหอมครับ ให้มันหอมพริกแกงก่อนเขาค่อยจะ ไปใส่อันเคียงเนาะ นี่เขาจะเอาพริกโอ้พริกมือส่งหลายเอาออกก่อนนะครับพริกหลายขวด จิแถมจิเผ็ดแกงมันก็บ่ให้เผ็ดดอกนะครับ มันสดบ่ได้ครับเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งห่อนทั้งเปามันบ่เป็นได้กินนะพี่น้อง นะครับพริกแห้งมันส่งน้ำแดงได้พี่น้องครับพริกแห้ง ครับผมใส่อันนี้ใส่ปลาย่างลงไปเลยครับผมจะเอาใส่ปลาย่าง ต้องเสียงหมาเสียงไก่นะครับ มันก็มือแรง ห้องกวนกันอยู่บัดนี้ ครับใส่ลงไป ปลาย่างปลาดุก ใส่หอดหัวอะไรได้พี่น้อง หัวต้มไปเปื่อยกันเละ แซ่บเหมือนกันครับ เอารอให้เดี๋ยวจักน้อยก่อนนะครับจะได้ปรุงต่อ น้ำปลาร้านะครับพี่น้องมาที่นี่ปลาร้า ขาดไปคือน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้านัวๆปลาร้าแม่เฮ็ดเองครับปลาร้าปลาขาวปลาเข็งปลาอีเดือดครับ ไปเลยสามตัวปีหอมๆปลาร้าแซ่บครับ ปลาร้าเฮ็ดเองแซ่บ รอเดี๋ยวจักหน่อยบัดนี้เขาจะใส่เห็ด ใส่ผักอะไรปรุงนะครับ ใส่ปลาร้าไปก่อน เหมือนเขากับเคียงหอมๆก่อนนะครับ ครับเดือดแล้วบัดนี้พี่น้องใส่เห็ดเลยครับ เตรียมไว้เห็ดเห็ด เห็ดกระดาษลงไปเลยครับ คำมากับบังไฟบังแสงนะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ทนเบิ่งจังหน่อยนะครับ ให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยครับจังไงก็เลยคนที่มารับชมใหม่ๆนะครับ ใส่เห็ดลงไปก่อน ครับ เป็นแบบนี้ครับปรุงเลยครับพี่น้อง ชูรส ขาดไม่ได้นะครับ ใส่ชูรส รสดีใส่ไปอีกคู่กันของคู่กันครับบ่เป็นหยัง นี่เดี๋ยวเข้ามาหัวลานครับมีแต่แซ่บกับนัว ใส่เข้าไปน้ำปลาบ่ใส่นะครับพอใส่น้ำปลาหลายแล้ว ปล่อยเดือดเล็กน้อยนะครับจะได้ ใส่ผักใส่ไข่มดแดง อ่าปลาที่นี่เดือดแล้วพี่น้องใส่ผักหวานลงไปเลยครับอืม โอ้เสียงพัดลม ใส่ผักหวานเขาเตรียมไว้นะครับ โอ้ยบังไฟนะพี่น้องคำเห็ดคำคำนะครับอ่ะ ใส่ผักหวานลงไปเลยครับ ผักหวานลงไปจักหน่อย ใส่ลงไป เฮ็ดกินเป็นบาทเห็ดครัวเตาถ่านนะพี่น้องเห็ดเตาถ่านครัวบ้านเขาเตาถ่านเห็ด นี่นะครับใส่ฟืนใส่ถ่านเนี่ยนะครับบ้านนอกเขา ง่ายๆเนาะครับ ง่ายๆจะแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ไก่กับพ่อไก่เลยครับอยากหาหังอยู่ แต่ใส่ผักหวานไปแล้ววันนี้เขาจะใส่ไข่ได้ครับวันนี้ ผักหวานมันสุกไง ใส่ไข่เลยพี่น้องไข่นี่ไข่มดแดงนี่ตีไข่ใส่พร้อม ครับมันก็จะขุ่นนะครับขุ่นขุ่นนี่เลยอยู่ในตัวมันนี่แหละ โอ้ยครับตุนกับแซ่บได้พี่น้องเห็นทั้งสี่ตุนก็ได้นะครับแต่ว่าบ่ได้นั่นเฮ็ดแบบนี้ละ ผักหวานบ่ได้ใส่หลายใส่เพราะเป็น กระใสนะครับ ใส่หลายกับ บ่ค่อยมีคนกินหรอกว่างานโดยพี่น้องผักหวาน กินแต่ไข่มดแดงคือเก่าผักหวานก็ใส่เป็นผักเป็นหญ้าไปซื่อๆคือว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าว่านะครับ ของหน่อยก็ใส่ผักใส่เห็นปนกันไปนะครับ ครับพี่น้องเรามันเดือดเล็กน้อย เดือดเล็กน้อยแต่ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินนะพี่น้อง ไข่สุกนะครับ ฮะ โอ้
รถไอเล่เดี๋ยว
อีหยัง
ไอเล่ไอ้เยศาสตร์
อีหยัง
เชอรี่
อันไหน
เชอรี่รถ
เป็นหยัง
เอาไปไว้
<laughs> พ่อแล้ว
ถ้าเป็นเอาไว้ ให้ได้ง่ายไว้
อืม อ้าว ขุดนี่เลยไม่ได้กินหรอกพี่น้องเฮ็ดให้เบิ้งมื้อนี้เฮ็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ด ครับที่นี่พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ